เคล็ดลับรีดเสื้อแฟชั่นที่มีสม๊อคยางแต่งมาด้วยค่ะ เสื้อชนิดนี้ถ้าเรามองเผินๆก็จะเหมือนรีดยากค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเสื้อแบบนี้รีดง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อย่าเพิ่งตกใจเวลาที่เราเห็นดีไซน์ของเสื้อผ้าค่ะ เพราะมันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่สายตาเราเห็นค่ะ เริ่มรีดจากสาบด้านในของเสื้อก่อนแบบนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเสื้อชนิดนี้มันติดกันมาสาบด้านในมีแค่ครึ่งเดียวเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็รีดด้านหลังของคอเสื้อก่อนค่ะ รีดแบบนี้เลยนะคะ มินก็จะสวมไปที่หัวโต๊ะแล้วก็รีดไปแบบนี้ค่ะ ค่อยๆหมุนไปเลยค่ะ แบบนี้ เมื่อรีดด้านหลังเสร็จต่อมาก็รีดด้านในของเสื้อค่ะ ค่อยๆรีดแบบนี้ค่ะ เราจะเราจะแบ่งรีดทีละท่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแผ่คอเสื้อออกมาได้ค่ะ เราก็แบ่งรีดเอาทีละท่อนค่ะ ค่อยๆรีดแบบนี้ไปเลย เมื่อรีดคอเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาเราเริ่มรีดที่แขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อแบ่งรีดออกเป็นสองตอนค่ะ ตอนที่เป็นตอนแขนเสื้อตอนปลายแล้วก็ตอนโคนค่ะ ดึงขึ้นบนโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จัดการรีดเลยค่ะ ให้ใช้วิธีการรีดแบบนี้ค่ะสำหรับตัวของมินเนี่ยก็จะใช้วิธีการฉีดน้ำยารีดผ้าหรือว่าจะเป็นสเปรย์รีดผ้าก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นสเปรย์รีดผ้าเนี่ยผ้าก็จะเรียบได้เร็วขึ้นนั่นเอง แล้วก็ เรียบแล้วก็จะไม่คืนตัว อันนี้คือเทคนิคนะคะสำหรับคนที่ใช้เป็นสเปรย์ฉีดฉีดผ้าค่ะ ลูกค้าหลายๆคนซื้อมินไปค่ะสำหรับสเปรย์รีดผ้าเรียบค่ะ ให้วนรีดไปแบบนี้จนรอบเลยค่ะ หลังจากที่รีดด้านปลายเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาเรามารีดด้านโคนค่ะ อันนี้จะเป็นแขนตุ๊กตาค่ะสำหรับแขนตุ๊กตาไม่ขึ้นสันที่แขนเสื้อค่ะ ก็จะดึงขึ้นบนโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อแบบนี้แล้วก็ค่อยๆรีดไปค่ะ ดึงมาให้สุดท้ายเลยนะคะสำหรับโคนแขนเสื้อ เพื่อที่จะทำให้โคนตรงช่วงหัวไหล่เนี่ยมันพองขึ้นมาได้รูปนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแขนตุ๊กตานะ อันนี้คือเทคนิคค่ะสำหรับการรีดเสื้อแขนตุ๊กตาค่ะ หลังจากที่เรารีดในช่วงโคนเสร็จเรียบร้อยต่อมา เราก็มาจัดระเบียบช่วงกลีบค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดรีดแบบนี้ค่ะ ดึงไปที่ปลายโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดไปค่ะ มันจะทำให้แขนเสื้อพองและได้รูปสวยมาก แล้วก็รีดในช่วงของหัวไหล่ไปเลยค่ะนะอ่ะเดี๋ยวมาดูใหม่ค่ะ เดี๋ยวมินทำให้ดูใหม่นะคะ รีดตั้งแต่ช่วงปลายแขนเสื้อแบบนี้ค่ะ ค่อยๆรีดไปเลย วนไปให้รอบแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือวิธีการวนนะคะ วนง่ายมาก มือด้านซ้ายเราเนี่ยก็ประคองเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยถนัดแก่การทำงานค่ะ มือซ้ายมือขวาทำงานให้สมดุลกัน แล้วก็ให้มันสัมพันธ์กันค่ะ หลังจากที่รีดปลายแขนเสื้อเสร็จดึงขึ้นมาที่ท้ายโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อแบบนี้แล้วก็รีดไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ การรีดแขนเสื้อตุ๊กตาให้พองเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ถ้าวันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมช่วย มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่อยๆรีดไปแบบนี้ เมื่อเสร็จในการรีดแขนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาเราก็มาเก็บช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างช่วง ช่วงแขนเสื้อแล้วก็ช่วงลำตัวนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีจีบอยู่ตรงนี้นิดนึงค่ะ เราก็ดึงแขนเสื้อตึงๆ แล้วก็รีดเลยค่ะ รวมทั้งรีดช่วงหัวไหล่ไปด้วย เสร็จเรียบร้อยอย่าเพิ่งเอาลงค่ะ ให้ใช้วิธีการรีดแผ่นหลังด้านบนแบบนี้เลยค่ะ รีดง่ายมาก เราจะได้ไม่ต้องขยับผ้าเยอะ เวลาขยับผ้าเยอะมันก็จะทำให้ผ้ายับถูกไหมคะ เวลาเราใช้โต๊ะตัวเล็กๆแบบนี้เราก็รีดด้านแผ่นหลังด้านบนไปเลยค่ะ ดึงขึ้นโต๊ะจะได้ไม่ต้องดึงให้สุดค่ะ เวลาเราดึงขึ้นแบบนี้สังเกตไหมคะว่าโอ้ยเดี๋ยวไม่งั้นแล้วมันจะเหมือนเป็นการดึงยางค่ะ มันจะทำให้ดึงยางย้วย ฉะนั้นด้านหน้ายังไม่ต้องรีดค่ะ เรามารีดที่ด้านหลังก่อนค่ะ ใช้เป็นสเปรย์รีดผ้าเรียบค่ะ แล้วก็รีดลงไปแบบนี้ สำหรับสเปรย์รีดผ้าเรียบเนี่ยก็จะใช้รีดทั้งผ้าไหมแล้วก็ผ้าลินินได้นะคะ แล้วก็ผ้าเนี่ยรีดไปแล้วเนี่ยไม่คืนตัวด้วยค่ะ อยู่ทนกว่าน้ำยารีดผ้าปกตินั่นเองค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับในร้านของมินค่ะ ค่อยๆรีดไปแบบนี้เลยค่ะ รีดไปให้ทั่วของแผ่นหลังเลยนะ เราก็ไม่ต้องดึงไปถึงด้านบนแผ่นหลังด้านบนแล้ว เพราะว่าไอ้แผ่นหลังด้านบนเมื่อสักครู่เราดึงขึ้นบนโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อแล้วถูกไหมคะ เราก็ไม่ต้องไปรีดซ้ำอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเรียบไปที่เรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้ต่อมาพอเรารีดด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมารีดด้านหน้าและ แต่ด้านหน้าเนี่ยมันเป็นเสื้อตัวเล็ก เราก็จะดึงไปรีดไปไม่ได้ มันจะทำให้ยางเนี่ยมันยืดเร็ว ฉะนั้นเวลาที่เราจะรีดด้านนี้นะคะมันเหมือนรีดยากจำไว้นะคะ เหมือนรีดยากแต่รีดง่ายมาก ดึงโต๊ะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เสื้อเนี่ยสวมไปแบบนี้ให้สุดท้ายโต๊ะเลยค่ะ แล้วเราก็มาเก็บตรงช่วงหน้าอกตรงนี้ก่อน สังเกตไหมคะ ช่วงเมื่อกี้เนี้ยเรายังไม่ได้รีดหน้าอกตรงนี้เลย ให้เรามารีดหน้าอกท่อนบนแบบนี้ก่อนค่ะ ให้รีดแบบนี้แล้วยังไม่ต้องรีดด้านล่างนะคะ ที่เป็นรอยสม็อก เดี๋ยวก่อนค่ะ ใจเย็นๆนะ เราเก็บรีดด้านอกซ้ายอกขวาเนี่ยให้เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ค่อยๆรีดแบบนี้ ถ้าวันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมเนี่ยการรีดผ้ามันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายค่ะ ลองลองดูนะคะ เพื่อนๆลองลองดูเนาะ อันนี้คือเทคนิคค่ะสำหรับร้านซักอบรีดหลายๆร้านอาจจะใช้วิธีเดียวกับมินก็ได้ค่ะ แล้วพอมาถึงช่วงสม็อกเนี่ยก็ใช้วิธีการดึงขึ้นแบบนี้แล้วก็ตบๆแบบนี้ มันก็จะขึ้นเป็นจีบที่เสื้อเขาดีไซน์มาค่ะ ขึ้นแบบนี้แล้วใช้ไอน้ำพ่นเลยค่ะ พ่นเร็วๆนี่แหละค่ะ เรียบง่ายค่ะ เพราะว่ามันเป็นใยสังเคราะห์ นั่นเอง มันก็จะทำให้เรามันเรียบง่ายค่ะ แค่เราจัดระเบียบนิดหน่อยแค่นี้เองค่ะ เป็นไงคะ รีดง่ายไหมคะ เพราะฉะนั้นเจอเสื้อยากอย่าเพิ่งตกใจ ดูคลิปมินแล้วทำตามค่ะ เป็นไงคะ รีดง่ายไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้ช่องของมินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่มินจะทำคลิปต่อๆไป เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันค่ะ